หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ผมจะร้องเพลงลาบูบูจนกว่าอาแบงค์จะซื้อให้ลาบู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 บู ลาบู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  ลาบูบู ลาบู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 บู ลาบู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  ลาบูบู ลาบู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 บู ลาบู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 บูอยากได้ลาบูบูเหมือนกันครับเห็นมันฮิตมากเลยของจริงอ่ะผมที่บ้านผมก็มีแค่กระเป๋าตังลายลาบูบูอ่ะเพราะของจริงมันแพงมากเลยทุกคนของจริงตอนเนี้ยคือมันแบบขาดตลาดหรือว่าถ้าขายได้จริงคือแบบโอ้โหราคาแบบอาจจะเป็นลมเลยเฮ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะ เฮ้ยไปดูกันดีกว่าของเทเร็วของเท ว้าวทุกคนดู
เจอแล้วครับ
นี่ลาบูบูครับ
เยอะมากลาบูบูมาการองเฮ้ย
เยอะมาก
แต่ว่าพี่เบสเป็นกล่องเปล่านะ
ใช่มันกล่องเปล่าทุกคน
ใช่แล้วตัวจริงอยู่ไหนอะ
ตัวจริงอยู่ในนี้ครับทุกคนตัวจริงอยู่ในนี้
ตัวจริงอยู่ไหน อันนี้คือตัวอะไรอะ มอลลี
มอลลี่ฮะ
่ แล้วนี่อ่ะนี่ใช่ป่ะพี่เบส
ใช่ฮะ
อันนี้ใช่นะนี่เป็นลาบูบูชาวสวน
นี่ครับ
อุ้ยบิงไบร์ทช่วยหาหน่อยกล่องจริงอยู่ไหนอ่ะเขามีขายหรือเปล่า หรือว่าหมดแล้วตัวนี้ใช่ไหมพี่เบส
น่าจะใช่ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ
อ๋อตัวนี้เป็นซิโมโม
ใช่ใช่ตัวนี้ซีโมโม่เคยเห็นพี่ฟ้าก็ซิล่ารีวิวอยู่
เจอยังไหนไบร์ทเจอเหรอ อุ้ยไบร์ทเจอแล้วโอ้โหแถวยาวมาก น้องไบร์ทเจอแล้วครับ ไปพี่เบส เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่เบสเจอตู้กดลาบูบู เป็นคล้ายๆกุญแจเลยอะ แต่ว่าพี่เบสต้องใจถึงนะต้องใจนิ่งๆเลยนะไหนหันมาหน่อยถ้าเอาได้นี่คือแบบแพงมากเลยนะ รวยเลยนะเอาให้ได้ตัวหนึ่งนะโอเคครับเดี๋ยวพี่เบสจะหยอดเหรียญแล้วเอาแล้วนี่ไงเดี๋ยวขอดูหน่อยนี่มี1 5กล่องแน่ เอาละครับพี่เบสหยอดเหรียญแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเลือกให้ตรงก่อน จะเอาแถวไหนเอาให้ตรงกลาง กดสีแดงค้างนะห้ามปล่อยถ้าพอถึงจังหวะแล้วเบสค่อยปล่อย เอาละครับเอาละครับ บิงไบค์พี่เบสจะได้แล้ว เอาให้ได้นะอย่าพึ่งนะ ตามใจเลยนะ อุ้ยปล่อยไวไปมีอีกปะหมดเหรียญหมดยังตอนนี้รู้จังหวะยัง เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งเอาให้ได้นะอย่าเพิ่งรีบปล่อยไวเกินไปโอเค เอาแล้วเอาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่เบสขึ้นแล้วครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับ โหตื่นเต้นอ่ะเล็งให้ดี เล็งแบบช่างเลย โอ้โหรีบปล่อยอีกแล้วอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
รีบปล่อยเกินไปอ่ะ โอ้อย่างนี้ต้องให้บิงไบลองแล้วล่ะ บิงหยอดเลยครับให้บิงก่อนนะครับ บิงหยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เด็กเล็กลองดูนะครับ เลื่อนไปเลยครับเลื่อนไปเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ๋อหนูจะเอาอันนี้เหรอ โอเคกดแช่เลยนะกดแช่นะกดแช่นะ กดแช่เลยกดเลย กดเลยกดขึ้นไปแล้วถ้าหนูอยากปล่อยถ้ามันถึงแล้วหนูก็ปล่อยตามใจหนูเลย ถ้ามันถึงแล้วหนูยกมือลอยเลยนะ เอาละครับน้องบิงจะยกมือแล้วครับ โอ้ยเลยไปหน่อยต่อไปตามตาไบตาไบไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเสียใจไบหยอดเหรียญเลยครับ ใช่ใช่เอาลาบูบูครับน้องไบนะครับเหลือเป็นโควต้าสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ครับได้กดแช่เลยนะครับ โอเค ถ้าถึงจังหวะแล้วหนูปล่อยเองนะไม่ต้องฟังใครเลยนะ เอาละครับเอาละครับ น้องไบร์ทจะได้ลาบูบูไหม โอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โห ไม่เป็นไรครับทุกคนเกือบไปเกือบไปเดี๋ยววันนี้พ่อแบงค์ซื้อให้1กล่อง
ฮะ เฮ้ย
เอาไหม
จริงดิ
เอามาล่ะ
ถ้าจะซื้อให้ก็เอา
เอานะ
เอาครับ
ถ้าซื้อให้1กล่องแล้ววิ่ง1รอบเลยนะ
ได้ได้ได้
เก่งนะโอ้ยเบสดีใจ
ได้ ได้ได้ได้
เพราะว่าเอ้าไม่กิฟมีแล้วเหรอ นี่ ลาบูลาบู ลาบูบู เอานะเบส เอานะ
ครับ
ไปดูซิไปดูซิ เอาละครับพี่เบสเข้าไปเลือกแล้วครับ ลาบูบู1กล่อง อุ้ยจะมีขายหรือเปล่าเหอะเป็นกล่องเปล่าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือน
พี่เบสลองจับดูซิกล่องเปล่าหรือว่ากล่องจริง
อันนี้กล่องเปล่าหรือของจริง อุ้ยมัน
กล่องจริงไหม
เหมือนมันมีน้ำหนักอยู่ทุกคน
อันนี้ไม่ใช่กล่องเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่กล่องเปล่าฮะ
อ๋อกล่องจริง กล่องจริง อุ้ยเหลืออยู่กี่กล่องเนี่ย1 2 3 4เหลืออีก5กล่องสีอะไรพี่เบสเอาสีอะไร
เอาสีอะไรก็ได้ฮะ
ห้ามให้ใครนะต้องเก็บไว้นะหรือว่าเอาไปให้แฟนหรือเปล่า
ก็เอาไว้ ห้อยกระเป๋าครับเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้เขียนชื่อกระเป๋าไว้
อ๋อให้กระเป๋านะ
<laughs> ไม่ได้เขียน
<laughs> โอ้จะห้อยกระเป๋าไปโรงเรียนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนครับ
หากระเป๋าตัวเองไม่เจอ
พี่เบสมาแล้วพี่เบสแกะเลยไหมครับแกะเลยแกะเลย มาแกะเลยนะเอาแล้วครับ
อันนี้ของจริงเหรอ
จริงสิ ก็ซื้อมาเมื่อกี้
ทำไมวันนี้เนี่ย
อ๋อเขาแกะเช็คการ์ดแล้วมันเลยมีรอย
แต่ว่ายังไม่
นี่แกะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวกล่องเขาขาดโอเคเอาละครับ <laughs> พี่เบสมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้โอเคไม่ต้องตื่นเต้นไปบิงไบค์ช่วยกันลุ้นพี่เบสนั่งพี่เบสนั่ง
ได้ลายไหนก็ได้
ได้ลายไหนก็ได้ค่อยๆหยิบมานะเวลาแกะค่อยๆเปิดนะ ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
ได้การ์ดอะไร
เอ้ยอย่าเอ้ยไบค์เก็บการ์ดไปแล้วเหรอไบค์เอาแล้วครับ เตรียมเฮ้ยมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงอุ้ยตัวเขานุ่มอ่ะเอาละครับพี่เบสตื่นเต้นปะเนี่ย
ดูเนี่ยนะ
พี่เบสตื่นเต้นปะเนี่ยหยิบออกมาค่อยๆดึงออกมาอุ้ย
เฮ้ย
ไหนอีกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไหนเพื่อนๆยังไม่เห็นเลยไหน
อะไรอ่ะ
นี่ทุกคน อุ้ยตัวเขานุ่มมาก นี่มันเป็นลาบูบูสกุชไหนขอดูหน่อยขอให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับ อุ้ยน่ารักไหม
อะไรอ่ะ
เออได้เลยครับโอ้มี FC มาขอถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปได้เลยครับระหว่างที่เราแกะลาบูบูนะครับเราก็เจอ FC ขอบคุณครับขอบคุณครับมา
เป็นอย่างเงี้ย
พี่เบสอยากได้ตัวจริงไหม
อยากครับ
เอาจริงๆนะอันเนี้ยอาแบงค์ หลอกเล่นอาแบงค์หลอกเล่นนะอาแบงค์ขอโทษนะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะไม่เป็นไรนะ
ไม่ครับถือว่าสร้างสีสันนะ
แม่เก็บเอาของจริงมา ถือว่าสร้างสีสันนะอ่ะ นี่อันนี้ของจริงถือไปก่อน นี่ส่วนอันนี้เป็นสกุชชี่ลาบูบู อันนี้เราเอามาสร้างสีสันกับพี่เบสฮ่าฮ่า แต่ดูกล่องนี้ซะก่อน อันนี้ทุกคนครับคิดว่าอันนี้ของจริงไหมครับวิธีดูว่าของจริงหรือเปล่านี่ดูข้างบนยังไม่ได้แกะเลย พี่เบสแกะเป็นปะเนี่ย
แก่ยังไงฮะ
แกะตรงนี้แหละ
อ๋อแก่อย่างนี้
ค่อยๆนะค่อยๆเอาละครับพี่เบสแกะของจริงแล้วนะครับ
โอ้ยเป็น
อุ้ยพี่เบสค่อยๆนะค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดนั่นแหละทุกคนมาลุ้นอันนี้ก่อนบิงไบมาลุ้นนี้ก่อนไหนพี่เบสขอนี่เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สีอะไร
ยมพูฮะ
พี่เบสค่อยๆดึงออกมาจากกล่องสิ ค่อยๆดึงออกมาจากถุงว่าของจริงไหม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยหัวออกมาแล้วอุ้ยอันนี้ของจริงอ่ะ ของจริงค่อยๆว้าว สีชมพู เบาๆเบาๆอย่าบีดคอเขา ไหนขอให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ครับมาเรา
นี่ครับลาบูบูมาการองตัวใหญ่เท่าหน้าพี่เบสเลย นี่ของจริงนะเนี่ยไหนเทียบกับสกุชชี่หน่อย ไหนสกุชชี่เราอุ้ยสีชมพู น่ารักสรุปแล้วเบสเอาสกุชชี่แล้วเอาตัวจริง
ตัวนี้นะ
โอเค และแล้วนะครับในที่สุดพี่เบสก็ร้องเพลงลาบูบูจนได้ตัวจริง <laughs> พี่เบสร้องมานานยังเนี่ย
ครับ
ร้องมานานยัง
ลงมาหาแล้วฮะ
ร้องมาทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย